สวัสดีครับทุกคนนะในวันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกม Fisch อีกแล้วนะ หลังจากคลิปที่แล้วนะ ผมได้ทำการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเกม Fisch ไป ก็มีคนให้ความสนใจเยอะมากๆเลยนะ แต่ยังไงครับผมก็ยังทำเกม Fisch ต่อไปเพราะว่าเกมอื่นๆผมก็ยังรู้สึกเป็นความน่าสนใจสักเท่าไหร่นะ ตัวในหัวข้อวันนี้นั้นนะผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับที่เกม Fisch นั้นนะครับจะทำการร่วมมือกับอีเวนต์ The Hunt นั่นเองนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนั่นเอง ก็คลิปในวันนี้ผมอาจจะดูพูดแบบว่าอ่าไม่ชัดนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเป็นร้อนในนะ ก็เรียกว่าไงมันก็พูดลำบากนิดนะ เพราะว่าพูดไปมันก็เจ็บปากไปนิดนึงนะ ก็แล้วครับนะช่วงที่ห้าที่ผ่านมาเกมได้ทำการเอ่อเหมือนตัว dev นั้นจะทำการลงข้อความอะไรบางอย่างมานะ ก็เขาก็จะลงประมาณนี้ครับ แปลไทยก็คือแปลว่าท้องทะเลจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Fisch จะทำการเข้าร่วมอย่างเป็นทางการในอีเวนต์ The Hunt Mega Edition ในวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้ ก็คืออีเวนต์ The Hunt นะครับนะ เป็นอีเวนต์ที่เป็นอีเวนต์ใหญ่เลยนะ เกี่ยวกับของ Roblox นั่นเอง ก็เป็นอีเวนท์ที่เหมือนจะเออเหมือนเก็บไข่หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเพราะว่าในปีที่แล้วผมไม่ได้เล่นอีเวนต์ The Hunt อย่างขนาดนั้นนะ มันจะเป็นการเก็บไข่ต่างๆนะ ใช่ มันจะเป็นไข่ใน map อะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะมีแบบว่าของรางวัลต่างๆ เยอะมากก็คือเป็นอีเวนต์ใหญ่เลยนะ แต่เหมือนอีเวนต์ The Hunt ในครั้งนี้นั้น เกมเขาจะจัดเป็นครั้งที่สองแล้วนะ เพราะว่าจัดครั้งแรกเหมือนจะเป็นปีที่แล้ว ใช่ แต่มีข้อความเพิ่มอีกครับ ก็คือพลังลึกลับกำลังก่อตัวขึ้น และท้องทะเลกำลังจะถูกสาปแช่งอะไรอยู่ข้างหน้า มีเพียงจิตวิญญาณที่กล้าหาญที่สุดเท่านั้นที่จะค้นพบความลับของ The Great Dreamer ซึ่ง The Great Dreamer นั้นคนดูอาจจะเห็นหลาย ๆ ช่องที่เขาทำเกี่ยวกับ The Great Dreamer ก็คือเป็นปีศาจตัวใหญ่นะ ใช่จะเป็นปีศาจตัวใหญ่เลยนะ แล้วก็แบบว่าเหมือนเป็นปีศาจที่เป็นหัวแบบปลาหมึกมั้ง แล้วก็ตัวเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีข้อความทิ้งท้ายนะครับ ที่ทำการที่ dev ได้ทำการส่งท้ายไว้ก็บอกว่าเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการล่ากระแสเกมกำลังจะเปลี่ยนไปอ่าและใช่ครับ ในเรื่องเร็วๆนี้ที่ผ่านมาเกม Fisch ได้ทำการลงนะ ใช่เป็นลงข้อความอีกแล้วนะ ว่าเกม Fisch ทำการเปลี่ยนแปลงนะ ใช่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ และจะนำสิ่งที่ผู้เล่นชอบนั้นกลับมา และคุณยืนยันได้เลยว่าเกม Fisch นั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เอ้ย เกมนะครับนะ หลังจากที่ผมได้ทำการวิพากษ์วิจารณ์เกมไป เกมได้ทำการเหมือนเปลี่ยนใช่เปลี่ยนอะไรไปบางอย่าง และสิ่งที่เขากำลังจะกลับมาเป็นสิ่งที่ผู้เล่นชอบแน่นอน ใช่เป็นสิ่งที่ผู้เล่นชอบแน่นอน แต่ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผู้เล่นชอบนั้นคืออะไรนะ หลายๆคนนะครับนั่นก็ต่างเดาไว้หมดเลยนะ ว่าเอาเนสซีกลับมาเหรอ หรือจะเป็นอีเวนท์ที่มีเบ็ดอีเวนต์หรือเปล่า เออ ซึ่งคนให้ความสนใจตรงที่ว่าไออีเวนต์ The Hunt เนี่ยจะมีเบ็ดแจกแต่คนเหมือนจะไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นเบ็ดที่ดีนะ แต่เป็นสิ่งที่คาดหวังว่าไอเบ็ดนี่แหละที่เกมมันจะแจกอ่ะมันน่าจะเป็นเบ็ดที่ดีในระดับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือเปล่านะ เพราะว่าช่วงหลังๆมาคุณก็จะรู้ครับว่าเกม Fisch ได้ทำการ nerf หลายๆอย่างมา nerf แบบเละเลยนะ แต่ในครั้งนี้ครับเขาบอกว่าก่อนที่อีเวนต์ Great Dreamer กลับมาเนี่ยแต่เป็นอีเวนต์เป็นแบบว่าเหมือนอัปเดตใหญ่นะ แต่จะมาวันที่ สิบสาม มีนาก็คือวันพฤหัสหน้า ใช่มาวันพฤหัสหน้า เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงครับว่าอีเวนต์ The Hunt นี้จะทำให้เกมนั้นกู้สถานการณ์ได้กลับมาหรือเปล่า เพราะว่าทางเกมนั้นก็เหมือนจะรู้ว่าผู้เล่นนั้นเหมือนจะไม่เล่นแล้ว ใช่ ผมว่าคนที่เลิกเล่นไปอ่ะน่าจะมีแบบว่าเออรออยู่นิดนึงว่าเกมมันจะทำการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า มันจะเอาระบบฟังก์ชันเดิมกลับมาหรือเปล่า หรือคือแบบว่า nerf เบ็ดทุกอย่าง <laughs> หรืออะไรอย่างนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ต้องรอดูกันอีกทีนะว่าเกมเขาจะทำยังไงต่อนั่นเอง ใช่ โดยนะครับในอีเวนต์ The Hunt เนี่ยเกม Fisch นะครับจะทำการเข้าร่วมนะ เป็นหนึ่งในเกมที่เข้าร่วมในอีเวนต์ The Hunt นั่นเอง แล้วมีเกมอะไรบ้างที่เข้าร่วม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มีเกมอะไรเข้าร่วมแต่มันมีเยอะมากๆเลยแหละ คือมันเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่พอสมควรเลย ผมแนะนำว่าคนดูนะครับนะควรเล่นอีเวนต์นี้นะ เพราะว่าเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่มากๆของ Roblox เลย ใช่ อีเวนท์ที่ใหญ่มากๆ แต่ณตอนนี้ครับผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเกม Fisch นั้นจะทำการปรับหรือเปลี่ยนแปลงอะไรในสถานการณ์ให้สถานการณ์เกม Fisch นั้นกลับมาดีขึ้นนะ ก็ต้องรอดูทางตัวเกมครับว่าตัวเกมนั้นจะทำการปล่อยอัปเดตใหม่ในวันที่ สิบสาม หรือวันพฤหัสนี้อย่างไรนั่นเอง โดยที่สถานการณ์นะครับนะว่าตอนนี้ครับเกม Fisch ก็ทำการเข้าร่วม The Hunt และอย่างที่สองก็ที่เกม Fisch จะทำการก็คือทำงานปรับเปลี่ยนให้มีอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ผู้เล่นชอบมากๆกลับมาในเกมนั่นเองนะก็จะเป็น Daily News ในวันนี้นะครับนะที่ผมได้ทำการลงนะ แต่ก็ลองดูกันอีกทีนะครับว่าเกม Fisch นั้นจะเป็นยังไงในอนาคต หรือคนจะกลับมาเล่นหรือเปล่า หรือจะเป็นอีเวนท์ที่ทำให้คนดูนั้นผิดหวังอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับในวันนี้ครับนะผมก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้เลยนะ ก็วันนี้ครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ เพราะว่าผมเจ็บลิ้นไม่ไหวแล้วครับ เจ็บปากมากๆเลยนะโอเคครับวันนี้ผมไปกันนะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้มาครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย